ข้อ ห้า นะครับ เริ่มเหมือนเดิมเลยครับ Call int L E D นะครับ push R สิบหก load immediate ศูนย์ x f f เข้าไปที่ R สิบหก นะครับ output R สิบหก เข้าไปที่ port A นะครับ pop R สิบหก แล้วก็ return นะครับ clear R สิบเจ็ด แล้วก็มาเข้า loop ที่ หนึ่ง นะครับ load immediate ศูนย์ x ห้าห้า เข้ามาที่ R สิบเจ็ด นะครับ S S T S R สิบเจ็ด เข้าที่ number นะครับ S S D S number เข้าไปที่ R สิบเจ็ด นะครับ จากนั้น call output L E D นะครับ push R สิบเจ็ด load immediate ศูนย์ x f f เข้าไปที่ R สิบหก นะครับ exclusive or ระหว่าง or R สิบหก R สิบเจ็ด นะครับ เข้าที่ R สิบเจ็ด นะครับ output R สิบเจ็ด เข้าไปที่ port A นะครับ pop R สิบเจ็ด แล้วก็ return ครับ load immediate immediate เจ็ดสิบ เข้าไปที่ R R ยี่สิบ นะครับจากนั้นคำสั่ง call delay นะครับ push R ยี่สิบ push R ยี่สิบเอ็ด push R ยี่สิบสอง นะครับ D ศูนย์ load immediate สองร้อย เข้าไปที่ R ยี่สิบเอ็ด D หนึ่ง load immediate สองร้อยห้าสิบ เข้าไปที่ R ยี่สิบสอง จากนั้นคำสั่ง D สอง not decrement R ยี่สิบสอง bit if not equal D สอง decrement R ยี่สิบเอ็ด bit if not equal D หนึ่ง นะครับ แล้วก็ decrement R ยี่สิบ bit if not equal D ศูนย์ นะครับ เรียงลำดับเลยครับ pop R ยี่สิบสอง pop R ยี่สิบเอ็ด pop R ยี่สิบ แล้วก็ return นะครับ จากนั้นเข้าไปที่ loop หนึ่งขีดหนึ่งนะครับ load shift left นะครับ เอ้ย load load shift right นะครับ R สิบเจ็ด call output L E D เหมือนกันเลยนะครับ load immediate ให้ เจ็ดสิบ เข้าไปที่ R ยี่สิบ call delay เหมือนกันครับ compare ศูนย์ x ศูนย์ ศูนย์ เข้าไปที่ R สิบเจ็ด นะครับ bit if equal loop ที่ หนึ่ง นะครับ แล้วจะ jump loop หนึ่งขีดหนึ่งนะครับ จะได้เป็น แล้วก็ลองรันดูนะครับ อย่างนี้ครับปึ๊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 บขอบคุณครับ